ครับอยู่กับพี่ต้อมเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองครับผม วันนี้มาอัปเดตแปลงเนาะประจำเดือนสิงหาแต่เป็นรอบกลางเดือนเนาะมีพันไม้อะไรมาใหม่บ้างมีพันไม้ตัวไหนปรับลดราคาปรับเพิ่มราคาเดี๋ยวตามมาดูกันเนาะก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องพี่ต้อมเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครพยายามจะไปช้าๆนะ วันนี้อันดับแรกเลยนะมะพร้าวกะทิมาแล้วนะรอบนี้ มาใหม่นะต้นพร้อมส่งเลยดูราก ก่อนที่จะไปดูของในแปลงวันนี้เรามีลูกมะพร้าวกะทิให้ชิมกันด้วยเดี๋ยวเราเฉาะกันสดๆตรงนี้แหละเนาะว่าเป็นกะทิหรือเปล่าคัดมาแล้วเดี๋ยวผ่ากันตรงนี้เลยเดี๋ยวตามดูกันต่อครับโอเคเดี๋ยวเรามา ผ่าเทสไปพร้อมกันเนาะ มะพร้าวอันนี้มะพร้าวน้ำหอมกะทินะ น่าจะกำลังดีเนาะ คือไม่แก่ไปไม่อ่อนไปสำหรับมะพร้าวกะทินะ คือสีเข้ากระดังงาแล้ว
เป็นดีนะเป็นมะพร้าวน้ำหอมกะทินะครับเนี่ย เฉาะสดๆเลย โบแล้วปอกเป็นโป โบแล้วนิ้วสุด เรามาลุ้นกันครับไม่ต้องลุ้นหรอกมันเป็นอยู่แล้ว น้ำหอมกะทิต้นเตี้ยด้วยนะครับต้นแม่พันธุ์ที่คุณได้สดชื่นมาขาย ไม่ต้องเอาเปี้ยงนะเอากินด้วยรีบเดี๋ยวร้อนแล้ว ไม่เอาต้นพันธุ์ให้ดูด้วยต้นพันธุ์พร้อมส่งดูล่าง แต่ก็ก่อนแพ็คเราต้องตัดรากอยู่ดีนะ อีโรต้นน้ำไม่รู้ขี้แตกแล้วนะ เอาเลยนะต้องนวดก่อน
จะฟูเขาก็ฟู
มา
มาแล้ว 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 มาแล้ว
ปี๊บ ชัวร์ ดูใกล้ๆ ฟ้าบ
ว้า ว
มันเยิ้มๆ เทซะหน่อยเนาะ เดี๋ยวไปให้ป้าป่าชิมด้วย เฮ้นี่ดูทั้งสองฝานะ ฟูๆเยิ้มๆลองชิมให้ดูกันนิดนึงนะเดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปเนี่ยเยอะไหม
นุ่มเลย
หอม
หน้ามืด
ฮะ
หน้ามืด
ไม่เป็นไรให้เห็นมะพร้าวพอ หอมมันจุกเลย โอเคอันนี้มะพร้าวน้ำหอมกะทิเนาะเดี๋ยวไปอย่างอื่นกันต่อนี่เฉาะให้ดูแล้วนะต้นพันธุ์มาแล้วนะรีบจับรีบจองนะครับของมีจำนวนจำกัดเนาะใครสนใจก็สั่งซื้อกันเข้ามาได้ต้นราคาต้น250นะของแท้ๆรับประกันสายพันธุ์พันธุ์แท้พันธุ์ดีแน่นอนเนาะคุณเอิร์ธที่คุณเอิร์ธสดชื่นมาถ่ายนี่แหละต้นพันธุ์เนี่ยเนาะใครสนใจก็รีบจองเข้ามาเนาะเดี๋ยวไปกันที่อย่างอื่นต่อ ต่อมาเนาะมะพร้าวพวงร้อยต้นเตี้ยด้วยน้ำก็หอมนะไม่ใช่น้ำไม่หอมผ่าให้ดูด้วย อันนี้เอาแบบตั้งได้เนาะ
ให้ดูเนื้อ น้ำหวานเลยเปลือกบางอันนี้ฟันแรงไม่ได้นะเข้ากะลาแล้วก็จะเข้านิ้ว แต่ถ้าเราเฉาะเลยตรงนี้นะน้ำจะหายครึ่งลูก ต้องหยดอย่างนี้ เนี่ยเปลือกบางๆ เดี๋ยวน้ำลูกดูเนื้อมันค่อยเข้าเข้าลมเนี่ยนะ
นะ เนื้อดีมาก เปลือกกะลาก็บางเนี่ยดูกะลานะพอชอบไปมันติดอันนี้มาอันนี้ออกจากแก่ๆหน่อยแต่กินได้ มาซดน้ำกัน น้ำหอม ไม่ใช่ไม่หอมนะกลิ่นมาเลย หวานเจี๊ยบเลยนะ หวานจริงแล้ว ไม่ได้โกหกเดี๋ยวรอบหน้านะซื้อเครื่องตรวจนี้แล้วนะ
บิกวัดบิก
วัดบิกวัดความหวานเดี๋ยวจะได้ตรวจให้ดูกันด้วย
ไม่ได้เอาหลอดมา
โอ้โห แล้วก็พอ ลูกมันเริ่มแก่น้ำมันไม่ได้แค่หอมหวานอย่างเดียวนะมันมีความมัน มันแบบ
เนื้อมันได้นะ
มันเนื้อมันได้อะมันอยู่ในน้ำด้วย
อายุมันได้
โอ้ชื่นใจ โอเคอันนี้พันมะพร้าวพวงร้อยเนาะราคา140 บาทป้าเดี๋ยวเราไปดูอย่างอื่นในแปลงกันต่อครับผม อ้าว
อ่า
เยี่ยมเยี่ยมมา
ทำเยี่ยมดิ
เยี่ยมเยี่ยมมา
เยี่ยมเยี่ยม
จะดึงหลอดไปไหนล่ะ
ติดปากติดปาก
<laughs> เยี่ยมเยี่ยมมา เยี่ยมเยี่ยมมาอ้าวมาเยี่ยมไม่เยี่ยมแล้วดูดอย่างเดียวเลย เอ๊ะมองกล้องเนี่ย
เยี่ยมก่อนเยี่ยม
เยี่ยมเยี่ยมก่อนเร็ว <laughs> ให้เห็นลูกเบาๆเลยเยี่ยมเยี่ยมก่อน อ๋อกินจนสำลักแล้ว เยี่ยมไหม เยี่ยมเยี่ยม รอท่านี้แหละ เยี่ยมเยี่ยม สุดยอดโอเค โอเคด้วยโอเค เก่งว่ะโอเค <laughs> อันนี้อร่อยจริงละเรายังมีผล ของพืชที่เราจำหน่ายอีกอย่างเนาะส้มโอทับทิมสยามเนี่ยเดี๋ยวพาให้ดูด้วย
กำลังกินเลยเนี่ยนะใครผ่าส้มโอไม่เป็นดูคลิปนี้ก็ได้นะจะผ่าเล็กกว่าเดิม ผมผ่าแบบเดิมก็ดีแล้วนี่ เปลือกก็แดงแล้วแต่อาจจะไม่เห็นนะในกล้องอาจจะสว่างหน่อยนี่นะ โอ้กระเบิกบานจริงเอาเนื้อละ ส้มโอทับทิมสยามนะ150 บาทคือถ้าช่วงไหนผลออกอะต้องมาจะมาผ่าโชว์ให้ดูด้วยจะได้เห็นว่าเรารับประกันพันธุ์แท้จริงอันนี้มีผลอยู่ก็เลยนะถือโอกาสโชว์ให้ดูกันด้วยแล้วก็ให้ดูต้นพันธุ์เนี่ยนะติดดอกเลยนะปลูกไม่ยากนะครับทับทิมสยามเนาะ ส้มโอนี่ก็อย่าน้ำฉ่ำมากเกินไปเดี๋ยวมันจะไม่ติดผล ดูสีผิวของแค่เปลือกก็รู้แล้วว่าแดง เห็นไหม ชมพูมาเลย ดูสวยเชียว เราจะผ่ายังไงดีให้เห็นข้างใน เปลือกก็ไม่ได้หนาเลยนะแต่พันธุ์อื่นหนาก็เยอะนะเนี่ยอันนี้เปลือกกันเองนะ
พันธุ์อื่นๆเป็นโฟมเนี่ย
อืม
อึ๊บนี่ มันได้ที่แล้วนี่ดูเนื้อดูเนื้อ แข็งไหม ชิมแล้วหน่อย ก่อนจะไปพันธุ์อื่นคลิปนี้คงจะเป็นการอัปเดตแปลงที่ใช้เวลานิดนึงเพราะผลไม้เราออกเยอะ ช่วงนี้นะดู หวานหวาน โอเคเดี๋ยวจะยาวไปเนาะเดี๋ยวเราไปดูตามดูในแปลงต่อว่ามีพันธุ์อะไรกันบ้างตามไปดูกันต่อเลยครับโอเคอย่างแรกเลยเนาะสำหรับในแปลงก็เปิ่นหงมี่เนาะราคา180 บาทปรับราคาลงมาแล้วเนาะเนี่ยมีลูกให้ดูด้วยเดี๋ยวต้องผ่าให้ดูขออนุญาตเอาไปวางก่อนทุกที่เขาผ่าฝรั่งกันอย่างนี้ฮะ วันนี้เราผ่าแบบนี้ เราอยากให้เห็นหลายๆมุม เฟิร์นหงมี่โอ้ เป็นไง
แตกแป๊ด
สีสวยงามอะตามท้องเรื่องเนาะ180 บาทเดี๋ยวให้ดูต้นด้วยชิมนิดนึง เนื้อ ฟูมาก ฟูแบบเป็นโฟมเลย ฟูจัดเลยแต่จริงๆอะต้องแนะนำให้กินเขียวกว่านี้นะอันนี้มันฟูไป แต่ต้องมาชอบเพราะฟันไม่ค่อยดี หวานกรอบเลยด้วย เห็นไหม โอเคเดี๋ยวเราดูต้นพันธุ์กันต่อเนาะ เฟิร์นหงมี่180 บาทเนาะไม้เรารากเดินเต็มทุกต้น ดูนะ เห็นไหม เฟิร์นหงมี่180เนาะ พันธุ์ต่อไปเอาใกล้ๆเรียงๆเลยเนาะ ชมพู่เพชรสามพรานต้นละ108ต้นละ100 บาทนะเหลือไม่เยอะแล้วนะครับเพชรสามพรานรากแน่นๆเดินเต็มมาแล้วดู รากที่ถุง นะต้นพันธุ์สวยๆเลย แล้วก็ฝั่งนี้เป็นมะม่วง R2 E2 ตรงนี้150 บาท พร้อมปลูกเนาะราก แผลสมานมาเรียบร้อยแล้วอันนี้แก้วขมิ้น แก้วขมิ้นมาใหม่ จะเริ่มเลย นะ180 บาท ต้นในคลิปกับต้นที่ส่งไปให้ลูกค้านะ ต้นพันธุ์เดียวกันที่เห็นในคลิปเลยไม่ใช่ว่ามาถ่ายให้ดูต้นใหญ่ๆแล้วเวลาส่งก็ต้นนิดเดียวนะ ต้นตามนี้เลยอันนี้แดงจักรพรรดิ200 บาท แดงจักรพรรดิเนี่ยถือว่าเป็นมะม่วงที่กินสุกอร่อยหวานมากหวานอร่อยเลยเสี้ยนน้อยด้วย ฝั่งนี้เป็นแดงจักรพรรดิเนาะ ฝั่งนี้เป็นงาช้างแดงงาช้างแดงกลับมาแล้วนะ ต้นใหญ่ๆถุงใหญ่ๆเนี่ยนะ เอาไปปลูกสัก1 เดือนกรีดตรงนี้ออกด้วยเนาะ งาช้างแดงกิ่งคาบมาเลยเร็วๆเนาะอันนี้เบาใต้ไซส์เบิ่มเลยเบาใต้เรามีแต่ไซส์เนี้ย เบาใต้150เหมือนกันแต่เบาใต้เนี่ย เวลาค่าส่งจะแพงกับพันธุ์อื่นหน่อยปกติพันธุ์อื่น กล่องใหญ่เนี่ยจะได้8 ต้นแต่เบาใต้ใส่ได้แค่4 ต้นเพราะว่าเนี่ยดูกระถางเนี่ย เห็นไหม ไซส์ใหญ่ๆเลย ต่อไปตรงนี้เป็นฝรั่ง สาลี่ทองไร้เมล็ดเนาะ50 บาทเราดูกันเร็วๆเนาะฝั่งนี้เป็นหงเป่าสือนะหงเป่าสือไม่ต้องอธิบายอะไรมากอยู่แล้วเดี๋ยวมีชุดใหม่มาลงอันนี้เหลือบางตาเพราะว่าพี่ๆสั่งกันดีมากสั่งทิ้ง50 ต้นอ่ะแพ็คกันไม่ทันเลยนะฝั่งนู้นกำลังแพ็คกันอยู่เลย หงเป่าสือเนาะเป็นฝรั่งไส้แดงที่จัดว่าอร่อยที่สุดอยู่แล้วนะตอนนี้เนาะอันนี้ชมพู่ทับทิมจันทร์เนาะ50 บาทเอง ต่อมา ฝั่งนี้เป็นมะม่วงเขียวสามรสเนาะ หรือกิมหงดูต้นพันธุ์ ไซส์สวยๆเลยนะ มาที่แปลงมีราคาหน้าแปลงให้เนาะใครสนใจมาหน้าแปลงก็ได้นะอยู่สองพี่น้องสุพรรณบุรีส่วนออนไลน์ก็150 บาทเนี่ยนะ เอาเลยมาทางนี้นิดนึง อันนี้ส้มโอขาวน้ำผึ้งไร้เมล็ด อันเนี้ยต้องลอง ไม่เอาลูกออก ดูดิมันจะอยู่ได้นานขนาดไหน ก็เป็นเดือนแล้วนะมันก็ใหญ่เริ่มมีเนื้อแล้วนะ150 บาทเหมือนกัน กิ่งตอนนะรากทะลุมาแล้วเนี่ย นะ รากเดินเต็มมาแล้วอันนี้ต้นที่ปล่อยลูกนะให้ดูต้นที่ สวยๆเห็นไหมเห็นรากไหม รากแน่นถุงเลยพร้อมปลูก150 บาทขาวน้ำผึ้งไร้เมล็ดเนาะลูกเกือบตลอดทั้งปีเนาะ ชมพู่ไถหนานลูกใหญ่ๆเนื้อแดงๆเห็นไหมเห็นไหม รากเดินมาแล้วนะนี่รากนะ พร้อมปลูกนะ100 บาท กิ่งชำเนาะอนุบาลแล้วเรียบร้อยแล้วพร้อมปลูกเนี่ย รากแน่นทุกต้น ลงปลูกนี่แตกยอดเลย พุ่งดีมาก โอเคเดี๋ยวกลับไปตรงนู้น ฝั่งนี้ส้มโอ ทับทิมสยามที่เราปอกไปเมื่อกี้ เนี่ยนะ รากเดินมาแล้วไซส์ขนาดเนี้ย ให้ดูอย่างนี้เลยแจ้งๆนะ แหมภาษาบ้านนอกแจ้งๆ เอาแบบสว่างสว่างแบบนี้เนาะทับทิมสยาม150เหมือนกัน ฝั่งนี้เป็นส้มโอขาวใหญ่ส้มโอขาวใหญ่เนี่ยดอกหอมมาก ดูต้นพันธุ์เลย สวยไหม ขาวใหญ่นะ ดูราก นี่นะรากพร้อมปลูกทะลุถุงหมดแล้ว ส้มโอมี3สายพันธุ์เนาะมีขาวน้ำผึ้งไร้เมล็ดทับทิมสยามแล้วก็ขาวใหญ่เนาะกลับมาดูฝั่งนี้ฝั่งนี้ยังเป็นมะพร้าวกะทิ แต่มะพร้าวกะทิมาใหม่ ดูไซส์ทางโน้น สวยๆเลยยาวๆมาต่อทางนี้ต่อ อันนี้ฝั่งนี้ยังเป็นมะม่วงอยู่เนาะมะม่วงฟ้าลั่น ฟ้าลั่นก็ยังมีอยู่นะ กิ่งทาบ150 บาทเท่ากัน อันนี้แรดแปดริ้วนะต้นสวยๆ แรดแปดริ้ว หรือมะม่วงที่มันมีหง่อนนะ บ้านพี่มอนเรียกมะม่วงหง่อนฮะ
อืม อืม
มันจะมีนอหน่อย
ฝ่งนี้หมดละ
แรดัแปดริ้ว
อ๋อเหลืออันนั้นหน่อย
ละมุดก็สวยมาเลยเหลือไม่เยอะ ชุดหน้ากำลังทำอยู่เนาะรอนิดนึงเหลืออยู่ประมาณ ไม่ถึง10 ต้นเดียวเนาะแต่รากกันแน่นมาเลย ละมุดก็สวยมาเลยลูกใหญ่นะลูกเรียวๆเหมือนลักบี้อ่ะ เนี่ย ต้น150 บาทเช่นกัน ฝั่งนี้ยังคงเป็นเฟิ่นหงมี่นะเฟิ่นหงมี่เรามีจำหน่ายเยอะเหมือนกันดู ยังมีเยอะเลย มะม่วง อันนี้ไซซี
สี่
มะม่วงไซซี รากมันแอบทะลุถุงอ่ะ เนี่ยนะไซซี250 บาทไซซีเนี่ยเป็นมะม่วงที่เกือบเกือบทวายนะปีหนึ่งออกลูก2 รอบแล้วก็ผิวสวยเนื้อสวยสีสวยกินดีด้วยรสชาติดีหวานจัดเลย เนี่ยนะไซซีต้นสวยๆเลย250
แค่นี้แหละกล้วยไฟหมด
กุ้ยเฟยหมดนะครับกุ้ยเฟยตรงนี้มีเจ้าของแล้วเดี๋ยวรอบหน้ามีเดี๋ยวต้องมาบอกอีกทีกุ้ยเฟยนี่เขาจองไว้หมดแล้วไปทางข้างหน้าต่อ ตรงนี้เป็นมะพร้าวพวงร้อยเนาะที่ต้อมปอกให้ฮีโร่กินไปเมื่อกี้นะ เนี่ยนะของแท้ ลูกมันอาจจะดูเล็กนะ แต่เปลือกมันบางมากแล้วเนี่ยดูต้นดูหน่อพันธุ์เราเด็ อวบๆเลย รากเดินมาหมดแล้ว140 บาท มะพร้าวพวงร้อยน้ำหอมด้วยแล้วก็ต้นเตี้ยอันนี้น้ำหอมเตี้ยเนาะเดี๋ยวต้องมีเสิร์ชภาพให้ดู ต้น5 ปียังนอนเก็บได้อยู่เลย น้ำหอมเตี้ย มะพร้าวน้ำหอมเตี้ยตอนนี้90 บาทเนาะ มาต่อไปล็อกนี้ ลำไยพวงทอง ลำไยพวงทองเราก็มีจำหน่ายอยู่เนาะ ช่วงนี้เขากำลังทำผลลำไยอยู่นะเก่งให้ไปออกช่วงตรุษจีนเห็นชาวสวนเริ่มแต่งต้นให้ช่อดอกออกแล้ว120 บาทลำไยพวงทองเนาะ ต้นสวยๆเลย มา ขยับมาทางนี้ที่เห็นอยู่ยังเป็นมะพร้าวน้ำหอมอยู่นะ ฝั่งนี้เป็นยักษ์ไต้หวัน ชมพู่ซุปเปอร์ทวาย ยักษ์ไต้หวันนะติดลูกเกือบทั้งปีรากแน่นๆ50 บาท มาฝั่งนี้น้ำดอกไม้สีทอง ปลูกคู่บ้านไว้เนาะกินกับข้าวเหนียวมะม่วง น้ำดอกไม้สีทองต้น150 บาทดูต้นเนี่ย ใหญ่ไหม นี่นะ น้ำดอกไม้สีทองอวบๆไซส์ใหญ่ๆกิ่งทาบเนาะ150 บาทลงปลูกได้เลย อันต่อไป ตกล่องหมดแล้ว มันขุนสี มันขุนสีนี่ก็ คัดสวยๆเลยนะจัดเป็นมะม่วง ที่กินดิบอ่ะ ต้อมให้เป็นมะม่วงที่อร่อยที่สุดในบรรดามะม่วงกินดิบอ่ะ ความเห็นส่วนตัวนะอร่อยกว่าเขียวเสวยอีก พันนี้เนาะ150 บาทเหมือนกันกิ่งทาบพร้อมปลูกเนาะ ฝั่งนี้เป็นละมุดสาลี่ยักษ์เนาะลูกกลมๆลูกใหญ่ๆนะต้นพัน150 บาทเหมือนกันเนี่ย รากเดินมาแล้วรากทะลุถุงหมดแล้วกิ่งตอนเนาะละมุดค่อนข้างตอนยากนิดนึงเพราะว่าเป็นไม้มียางเนาะปีหนึ่งทำได้ไม่กี่รุ่นเนาะละมุด150 บาทแล้วก็ลำไยเพชรน้ำเอก เหลือตรงนี้อยู่แค่ต้นเดียวแต่เรามีพันอยู่ในแปลงอยู่อีกเนาะ120 บาทลำไยเพชรน้ำเอกเนาะเป็นลำไยที่เนื้อแห้งเมล็ดน้อยกินอร่อยนี่ก็ยังเหลือพริกไทยเนาะเป็นพริกไทยมาเลเซีย ฝักเล็กหน่อย ฝักแบบนี้เล็กๆหน่อย แต่ติดดกเนี่ยนะต้องเด็ดฝักให้ดูแล้วก็ฝั่งนี้เป็นพริกไทยซีรอนเนาะฝักยาว ราคาต้น150 บาทเนาะแล้วก็อีกพันหนึ่งก็จะเป็น อีกชนิดหนึ่งก็จะเป็น มะนาวแป้นลำไผ่ แป้นลำไผ่นะกิ่งตอนพร้อมปลูกไซส์ใหญ่ๆสวยๆเนี่ยนะ120 บาทเนาะโอเคครับก็อันนี้เป็นทั้งหมดที่อัปเดตประจำเดือนสิงหารอบกลางเดือนเนาะนี่ มะนาวเรากิ่งตอนติดลูกมาเลย เด็ดให้ดูเลยนะเดี๋ยวไปทำน้ำพริก โอเคครับวันนี้ก็พามาดูแปลงเนาะอัปเดตประจำเดือนสิงหารอบกลางเดือนเนาะ ประมาณวันที่ 15-16 ของครึ่งเดือนสิงหาเนาะว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างมีอะไรปรับราคาขึ้นปรับราคาลงบ้างเนาะ อันไหนลูกสวนเราปรับราคาลงมาเราก็จะมาลดต่อให้พี่ๆแล้วก็พันธุ์ไหน อาจจะยังไม่ค่อยมีพันธุ์ใหม่ๆมากเพราะว่าบางสายพันธุ์เราต้องไปดูถึงสวนไปเห็นกับตาได้ชิมที่ต้นเราถึงจะมาจำหน่ายเนาะก็พามาดูกันสำหรับการอัปเดตแปลงไม้ที่เราทำจำหน่ายอยู่วันนี้ประจำวันที่ 16 สิงหาคมเนาะเดี๋ยวจะลงเย็นนี้เลยก็ใครสนใจก็สามารถสั่งซื้อเข้ามาได้เบอร์โทรต้อมก็ 064-220-9000 นะเนาะเบอร์นี้ add ไลน์มาก็ได้หรือจะโทรมาคุยก็ได้ต้อมเป็นคนรับโทรศัพท์แล้วก็ตอบไลน์เองทั้งหมดเนาะพี่ๆที่โทรเข้ามาคือต้อมตอบเองนะอาจจะพูดเร็วไปบ้างพูดช้าไปบ้างบางจังหวะขออภัยด้วยเนาะก็ใครสนใจเนาะตอนนี้มะพร้าวกะทิก็มาแล้วจำนวนมากพี่ๆที่รออยู่ก็สนใจก็สั่งกันเข้ามาได้โอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องพี่ต้อมเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครสนใจสั่งซื้อพันธุ์เนาะเบอร์โทรอีกที 064-220-9000 ครับผมนี่ มะพร้าวกะทิ เยิ้มๆจุกๆเห็นไหม เยี่ยมครับ หอม คือมันหอมมันแล้ว เนี่ย ไอ้ตรงน้ำนะ ยิ่งมีความหอม โอเคไปแล้วสวัสดีครับ